สิแล่นไปใส่ละบัดนี้เอาเอาเอา มีนกนำทาง นกพิราบนะจ๊ะ มันสิไปใส่ เขาสิไปเฮ็ดงานเนี่ยมันดักทางเขาเฮ็ดหยัง อืม บินได้ไหมเราอ่ะ อ้วนจนบินไม่ได้ที่นี่ อืม เอา เดี๋ยวย่างไปพอสิเมื่อยสละเนาะ ไปไหนเดี๋ยวรถเหยียบเด้ สัญญาเป็นโมเฮาสบ เออ ไปแล้ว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  นกพิราบ คือนกเขาอะพี่น้อง นกพิราบเนาะ นี่ น้ำก็ไหลแห้งๆเลย อ่ะไปไหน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  ตกน้ำเด้ นกเป็ดเพิ่นเล่นน้ำอยู่ฝั่งพุ่นจ้ะ นี่ก็สิย่างไปเฮ็ดงาน บรรยากาศก็เป็นลักษณะแบบนี้พี่น้อง ครึ้ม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  ท้องฟ้าไม่ปลอดโปร่งเลย มืดครึ้มมีหมอกเนี่ยเห็นบ่ ย่างไปเนี่ย สิมีไฟมาดัก อัน อุ้มพาตัวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ซอยข่อยได้เด้อพี่น้อง อันเนี้ยมาเห็นทางได้นี่ อืม เนี่ยมาเห็นทางได้ขนาดไฟเขามาสอมทางนี่พี่แวบพี่แวบพี่แวบอยู่นะ สวัสดีสวีเดนนะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินไปทำงานนะจ๊ะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ จะมีหมอก มีหมอกนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นบริเวณ บ้านที่พักนะคะ ส่วนเราก็จะพักอยู่ตึกนี้นะจ๊ะ นี่ อันนี้บริเวณรอบบ้าน เป็นหมู่บ้านนะจ๊ะ พากย์เสียงในฟิล์มวาซาน เก็บอุปกรณ์กัน อันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่ง ไม่มีขา ไม่มีขาที่ที่ที่ตั้งขาเหมือนเขาเนาะ ไปถูกไหมเนี่ย อันนี้ก็ต้นแอปเปิลนะเนี่ย ต้นแอปเปิลนะ เฮ้ย อ๋อจำได้ละ อันนี้ก็เดินลงไปตรงนี้ก็จะเป็นบ้านเพื่อน ดิมองมองไปมองไม่เห็นเลยเนี่ยดู มืดเลย ลืมบัลล่มมานะเนี่ย ลมยังมองเห็นงานพี่น้องเอ้ย มีละอองฝนนิดนึงนะเนี่ย นี่หิมะก็ยังกองอยู่เลย นี่ แต่นี่คงจะเป็น ที่พัก นี่ที่พักที่พัก เป็นเลกันเฮียด อยู่ที่นี่เขาเรียกเลกันเฮียด ฟังดีเลยพี่น้อง มืดตึบเลย บ้านก็อยู่ทั้งเขาทั้งภูแบบนี้จ้ะเนี่ย บรรยากาศก็ดีเด้ เนาะ อืมอันนี้ตอน ฤดูใหม่ๆมันยังบ่ยังบ่ปีเนาะคันมีต้นไม้มีดอกไม้นี่สวยเลยเด้นี่ เนี่ย มีระเบียงบ้านแบบสวยงาม แถวนี้ก็จะสวยแหละถ้ามันมีดอกไม้มีอะไรเนาะ แล้วก็ฝอยไปนะจ๊ะ ฟังเสียงนกร้องเพลง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง อืม เดินไปทำงานก็ ประมาณชั่วโมงหนึ่งแหละพี่น้อง ย่างเล่นๆไปกว่าจะถึงที่ทำงาน ฟังเสียงนกฮ้องเนาะ มันฮ้องกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ตอนขี่ตอนขี่ตอนขี่รถ มอไซค์กลับมากับหมู่ มันดันนะดันโน่นตรงนี้นะเลยขี่ นี่ยี่สิบห้าโมเพดันขึ้นนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย กว่าจะ รถมันและแห้งมันมาถึงอ่ะอืม